สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วเสียงแว่วๆแจวๆจาก Pim UDON2UK พี่น้องจ้า เบิดมื้อพี่น้องเอ้ยสบายดีกันทุกคนนะคะเนาะสาวพิมพ์กะสบายดีจ้า
Did I
ไปเบิดมื้อพี่น้อง ไปเลาะป่าเห็ดพี่น้องเอ้ยไปตั้งแต่7 โมงเช้า7 โมงครึ่ง
It is nice.
จนว่าฮอด6 โมงแลง <laughs> ข้าวก็บ่ได้กินที่แรกว่าสิก็มากินข้าวบ้านเที่ยงว่าซั่นมันบ่ได้เห็ดพี่น้องพากันเลาะเอาซุว่าซั่นมาจ้ะมากินนำสาวพิมพี่น้องตำบักแตงค่ะพี่น้องค่ะ ปีกไก่ย่าง
Mm-hmm.
มากระเจี๊ยบ
Yep.
ข้อยหิวสุดฤทธิ์สุดเดชพี่น้องใส่ขนมจีนไปอันติ้วหนึ่งติ้วเดียวบ่ได้กินหยังเบิดมื้อแหมพี่น้องแซ่บมาเด้อนั่งลงสุดยอดไหมคะ อาหารวันนี้ค่ะ ปีกไก่ย่างนะคะ ขาตุ๋ยมันพี่น้องบ่แม่นปีกขอลืมก็หิวครับลงสูตรลงเส้นไปแล้วกินแล้วแล้วว่าเขาสิเบิ่งเห็ดได้มาสองอันถุงช้อปปิ้งพี่น้องพี่น้องเคยได้ยินบ่คำว่าเจอไม้งามเมื่อยามขวัญหักไปเห็นเห็ดยามมื้อแลงพี่น้องค่ำแล้วมื้ออื่นมาสิพากันไปอีก <laughs> ไปย่างเบิ่งมื้อมื้อนี้มื้ออื่นว่าสิพากันไปอีกของเงิดบ่พวกเจ้าเงิดบ่สิไปเอาเพราะว่ามันขึ้นพะวอกพะแวอยู่แหมพี่น้อง มันบ่ทันได้ใหญ่ สิพากันไปแต่เช้ามื้ออื่นครับ ขับรถ 45 นาที พี่น้องเอ้ย ต้องไปแจ้งพุ้น ไปลัดค้อนเห็ด เขาสั่นเขาเอาไปเบิดก่อนพี่น้องเอ้ย โปแลนด์เขาเจ้าไปแต่เช้า หิว โปรตีนมาก่อน อยากนอนข้อยก็อยากนอน เมื่อคืนไปปาร์ตี้บ้านหมู่พี่น้อง วันเกิดลูกสาวเพิ่น ลูกสาวหมู่ กลับมาเที่ยงคืนพี่น้องเอ้ย กว่าสิได้นอน ตี 1 กว่า นอนก็หลับๆ ตื่นๆ บัดนี้พี่น้อง ข้อยย้านตื่นบ่ทันหมู่ หมู่มา 7 โมงเช้าเนาะ แต่ป่านนี้หมู่ยังได้มายืนถ่าข้อยอยู่แหม ข้อยฮู้เมียตี 4 ลูกบัสไปปลุกแมว <laughs> มันปวดเยี่ยว เพิ่นบ่กล้าลงมาผู้เดียว เพราะว่าแมวตัวแม่มักไล่เพิ่น เพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง ตบกระจกอันตู้ ตับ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  พุ่นเด้ เพิ่นดังตึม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  สะเดิดตาย พาลูกลงมาส่ง กลับคืนไปที่นอนพี่น้อง ว่าจะนอนต่อนอนบ่หลับ สอดแจ้งมา ก็ไปย่างเบิดมื้อ ดีนะข้อยบ่ดื่ม มันข้อยลืมเนี่ย ข้อยแอแลแนเลยค่ะ <laughs> สงสัยข่อยหมอบกระแตตะเว็นมื้อแลงนี่ ต้องนอนตะเว็นเพื่อว่าหมู่ออกมาหามื้ออื่น สิกลับมาเที่ยงว่าซั่น คันไปเก็บมื้ออื่นน่ะ เพราะว่าข่อยเฮ็ดงานบ่าย 4 โมง โอ้ย อาหารข่อยแซ่บ หรือว่าข่อยหิว ข่อยยังบ่รู้อยู่ แอร์ฟราย ข้าวอบไร้น้ำมัน ขาโต้ยไก่ <laughs> โอเค มาเบิ่งอันเห็ดข่อยเด้อพี่น้อง ว่าข่อยได้หลายบ่ คลิปนี้ข่อยก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงกันทั่วหน้า โรคอย่าได้ ภัยอย่าพาน มารอย่าใกล้พี่น้องค่ะ คิดสิ่งใดขอให้พวกท่านได้ดังความมุ่งมาดปรารถนาเด้อ สมหวังดังใจหมายทุกประการนะจ๊ะพี่น้อง ไปละค่ะ สิฟ้าวกิน สิฟ้าวไปนั่นเห็ดพี่น้องเอ้ย บ่ไหว หลายอยู่ ไปละค่ะ บ๊ายบาย